สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ มาบำรุง ให้ปุ๋ยทางใบ ทุเรียนน้องสาว ของน้องสาวครับ ด้วย จุลินทรีย์จอมปลวกนะครับ กับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจือจางนะครับ ช่วงนี้แดดแรงครับ แดดแรงมากตอนเช้า ไม่ถึงเช้าเก้าโมงแล้วครับเก้าโมงเช้า ของวันพฤหัสนะครับ ที่ยี่สิบสาม แดดแรงมาก ให้มาแถบนึงแล้วครับ เหลือแค่ช่วงด้านหน้านะครับ ต้นนี้ที่ว่า เพิ่งลงคลิปไปนะครับ ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก มีดอกหรือไม่มีดอกนะครับเนี่ย ห้าสิบห้าสิบครับ โอกาสมีก็ สูงอยู่นะครับ แสงอาจจะไม่ชัดครับเพราะว่า แดดค่อนข้างแรงครับด้านนอก ท่าทางจะมาเหมือนกันนะครับ แดดจัด ดู โอเคครับผม ขออนุญาต ให้ปุ๋ยทางใบต่อนะครับผม แดดจะจัดมากกว่านี้ครับ โอ้ยแดดแรงมากครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ